อันนี้เป็นหัวหน้าชุดนะครับ สุพจน์แมเนจเมนต์นะฮะพามาเที่ยวลำคลองงูในวันนี้นะฮะ
แล้วผมได้แต่งตั้งเลขาผมไม่ทำงานเลยครับ
ไม่ต้องทำครับไม่มีครับเป็นคนเดียวเลยมึง สมาชิก10 คนนะครับ โอ้โหทุกคนพร้อมมาก นี่ฮะคนสุดท้ายครับมาช้าตลอด ไปเอาอะไรมา คนนี้นะครับเพิ่งเปิดหน้ามานะจากปิดหน้าปิดตานะครับ พี่รามของเรานี่เองนะฮะ นางสาวต้นอ้อยนะฮะ พร้อมยาดมของไทยคู่ใจ
ทริปหน้าแม่เงานะ101 โล ตั้งแต่ไม่แตก
ไม่ถึงเส้นทาง
อ๋อ มาจากตรงนี้ไปผมประมาณ3 วัน
อันนี้จุดสตาร์ทครับหลังจากลงรถ จุดมุ่งหมายคือเราอยู่นู่นแล้วก็เดินเลาะลงมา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 ตามสันเขา
อ๋อแล้วก็วนกลับมาเนี่ย
อ๋อ
เริ่มเดินเป็นงูเลื้อย
เดินเป็นงูเลยเพราะว่าขาลากเหนื่อย
เดิน3 โลนี่
รวมระยะทางประมาณ
อ๋อไปกลับเหรอคะ3 โล
อันนี้เป็นเส้นทางเริ่มเดินนะฮะจากจุดจอดรถนะฮะ เดินลงมาแล้วฮะ
เดินดูทางเดิน
เดินประมาณกี่โลนะน้อง
ประมาณ3 โลครับ
3 โลฮะเดินชิวๆครับ ชิวๆหรือเปล่าไม่รู้นะยังไม่รู้นี่แค่เริ่ม
เดี๋ยวเขาหักไม้ได้หรอ ไม้ไหนที่หักไว้ผมเอาไม้กั้นไว้ที่อย่าไปอีกทางนึง
คืออะไรอ่ะหมาจรเชียงดาว โอ้โหทางขึ้นก็ไม่ค่อยจะชันนะฮะ
เขาเรียกหมาอะไรนะคือว่าหมาก้านปะพี่ระวังหงาไม้นะ
ฮะอะไรคืองา ลืมแล้วอะไรคืองานะ
อย่าให้โดนหัวคนข้างล่างนะ
เราอยู่ข้างล่างก็พอ
เนี่ยก็บอกแล้วธรรมดา
แล้วกล้องฝั่งน้องไทยดิชอบเส้นท่ายากว่ะ
ไอฟิว16อ่ะ
สุพจน์มาได้ปะเนี่ยมึงอะ ฮะเฮ้ยฉลุยว่ะ โอ้โห เหลือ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  เหลือเหลือ โอ้ นี่นะฮะเรากำลังเดินเข้าถ้ำประตูทะลุมิตินะฮะ
จะไปครับเราจะทะลุมิติกัน
ทะลุมิติเร็ว
ทะลุมิติครับ
ทะลุมิติไปต่างโลกครับ
ไปอีกต่างโลกนะฮะ
โอเคป่ะ3 2 1
อันนี้นี่คืออะไรครับอันนี้
ลองว่าแว่นมันหลุดเปล่า
ทะลุมิติอ่ะ
อันนี้นะครับกำลังจะเข้าประตูทะลุมิตินะฮะ
ต่างดาวต่างดาวเนาะไม่ใช่ต่างดาวนะ ต่างดาวนะเป็นแค่ต่างดาวพอ
อ๋อ
คนที่มีประสบการณ์
นี่นะครับสุพจน์เพื่อนผมคนนี้นะครับเขาเห็นน้ำเป็นไม่ได้เลยครับเขาต้องการที่จะไปแช่น้ำตลอดเวลานะครับและตอนนี้เขาอยู่ใกล้น้ำที่สุดแล้วนะครับเขาพร้อมที่จะโดดลงได้ทุกเมื่อครับ จิตใจเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับตอนนี้เป็นตัว ตอนนี้นะครับเขาเริ่มเก็บของนะครับเตรียมของ
เบลถ่ายรูปพี่ต้อมหน่อยทำใหญ่
โทรศัพท์ใส่ ซองแล้วนะฮะ
เบลถ่ายรูปพี่ต้อมหน่อย
เตรียมตัวที่จะลงแช่น้ำแล้วนะครับ
โทรศัพท์พี่ต้อมไปไหนอะ
โอ้โห
เก็บแล้วใส่ซองนะ
ของ เดี๋ยวอันนั้น
นี่ก็เป็นบรรยากาศถ้ำใหญ่นะครับไม่ใช่ถ้ำน้อยนะฮะ น้ำก็ไหลออกมานะฮะ
ตรงนี้ก็มีทางลงได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นทางนู้นไม่มีทางลงแต่ว่ามันจะแบบว่า มันจะเอียงอ่ะมันจะเดินลำบาก ถ้าใครไม่มา
ทีมงานรอคิวนะฮะ
ไปดิ
ใครเดียวเหรอ
ปุ๊บ โอ้ น้องรักของพี่ น้องรักของพี่
ทำเนี่ย
ว้าว พี่ ว้าวบอกทีนี้มาเรียกน้องรักของพี่ มาแล้วมาแล้ว
หมวกมาแล้ว โอ้ยมีท่าด้วยว่ะ โรงงานมีท่าด้วย
โอ้ยเจ็บเจ็บอันนี้เจ็บ หนึ่งสอง
เออ
สวยสวยสวย
สวยงาม
สบายนะ
เอาไม่อ่ะไป
เฮ้ยไอเรือกูถ่ายไม่ทันเราไปเกินหนึ่งสองสาม
ไปตอนลงมาปิดนะ
เรือในน้ำได้ปะ
นี่นะฮะเรากำลังลอยคอรอคอยไปฮะ
โดนคอ
ลงลอยไปแล้ว
เออเปิดลอยไป
เอาขาชี้ขึ้นนะไปกันต่อ
ลอยละลอยลอยละไป
ไปด้วยนะ
อ๋อนี่คือสีแดงพอนี่เหรอ
ใช่ โอ้ ลอยนี่มันเรื่อยๆเราก็ลอยตั้งนาน
อย่าแซงดิ
มันเอียง
โอ้ยแยกแยกเป็นกลุ่มไปเลย
มันไม่ไป ก็มันไม่ไปอ่ะ
แยกแยกดีกว่า ทำไมมันโค้งอ่ะ ไปไปตามโลกตามโลก
เด็กไม่ดีเด็กไม่ดี เลี้ยวเลี้ยว เลยบอกให้เลี้ยวแล้วไม่เลี้ยว
โอ้โหหนาวจัด สุดท้ายครับ ยังรอคอยนะฮะ
ทำไมมันไม่ไปเลย
ว่ายน้ำเก่งมากครับโอ้โห สุดยอดเลย
ถ้ามาตรงนั้น
ตะกายตะกาย
ว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ
ซ้ายไปทางซ้าย
ชิดซ้าย
ไปทุกคนไป
ไป โอ้มาแก๊งนี้ไม่ใช่ลอยคอมา
อ้าวน้อยจังอ่ะ หัวเดินหัวเดิน มันหนัก
คุยได้
เร็ว โอ้ถึงแล้วถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว
มันรับต่อเนาะ ได้แล้วครับ ถึงแล้ว ไปแล้วนะทุกคน สุพจน์ พร้อม
วางถ่ายให้แล้ว
โอเค นี่นะฮะ โอ้โห สอง สาม ว้า
ไป ยอด โก้มา โก้ โก้ น่าตายแล้ว โดนน้องแซวแล้ว
เฮ้ย ซ้ายมือ ซ้ายมือ
เอ้าก็พี่เขานอนหงายหน้าก็ขวามือเขาไง ขวามือพี่อะที่พี่หงายหน้าอยู่อะขวามือพี่อะ
อ่ะตอนนี้ชิวจังอะ เหมือนชิวคู่
ลอยได้ด้วยเหรอ
ลอยได้
ชิวทั้งสอง
น้ำเรื่องเขาลอยตาลอยอ่ะ
ไม่ได้ฟองน้ำเลย ไปพี่ต่อไป
ถึงกระตูด
สภาพ day แรกนะครับนี่แต่ละคน
ยังอยู่ได้อยู่แต่พรุ่งนี้หนักแน่
ยังชิวอยู่นะฮะยังชิวอยู่แต่ละคนเนี่ย
ต้องรอถอดหมวกก่อน ว่าหัวยังอยู่ครบไหม ชนเก่งเหลือเกินหัวน่ะ ตลอดอนามัยแถวนี้มีอนามัยปะ
อนามัย
ไก่
แบบไม่มี
ห้วยเสือไปอีก
ห้วยเสือ
ครับ